สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการงาน ค่อนข้างที่จะราบรื่น ทำงานด้วยความสบายใจ รู้สึกไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ความกดดันก็ไม่มากเท่าไหร่ มีอะไรก็ให้ทำตามคำสั่งของเจ้านายนะคะ แล้วเรื่องงานจะสามารถผ่านไปได้ค่ะ หรือถ้าใครที่มีปัญหาหรืออุปสรรคในเรื่องของการงาน ก็แนะนำให้เข้าหาผู้ใหญ่ ขอคำปรึกษา ขอคำแนะนำจากเขาได้เลยค่ะ เขาจะสามารถแก้ปัญหาให้เราได้นะคะ การเงินอาจจะเสียไปในเรื่องของความสวยความงาม หรืออาจจะเสียไปในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ก็ได้ค่ะ เช่นการเดินทางไปท่องเที่ยวเป็นคู่ แต่ไปแล้วก็มีความสุขนะคะ หรืออาจจะเสียไปในเรื่องของการซื้อของประดับต่างๆ ถ้าก่อนหน้าเรื่องของการเงินมีปัญหา คนรักหรือคนที่อยู่รอบๆข้างคุณ ก็จะสามารถที่จะคอยช่วยเหลือ support คุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ เหมือนกับการคบกันมันอยู่บนเงื่อนไขอะไรบางอย่าง มันมีความไม่ชัดเจน หรือคบกันแบบไม่เปิดเผย หรือเปิดเผยไม่ได้ ทำให้คุณค่อนข้างคิดเยอะ คิดมาก เครียดกับความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจ คอยไปจับผิด ไปไหนทำอะไรยังไงกับกี่โมง ให้ลดสิ่งเหล่านี้ลงนะคะ และสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ ความรักสำหรับคนโสด ระวังความรักความสัมพันธ์แบบลับๆ ไม่เปิดเผย บอกใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาคุย หรือตัวเราเองก็แล้วแต่นี่แหละค่ะ ให้ระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องเอาไว้ด้วยนะคะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องของสายตา อาจจะใช้สายตาเยอะ หรือทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์มากเกินไป หรือจ้องมือถือมากเกินไปนานเกินไปก็ระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีค่ะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้ซื้อลอตเตอรี่กับคนที่พิการทางขานะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่งและเลขสี่ค่ะ